สวัสดีครับและนี่คือ Gypzy World นะครับรายการประวัติศาสตร์ที่จะเอาเรื่องเล่าแล้วก็เรื่องราวต่างๆมาเล่าให้คุณฟังเพราะว่าประวัติศาสตร์ก็คือเรื่องเล่า
ใช่ ครับ ใช่ครับ
ที่แต่งเสริมเติมแต่งแล้วก็มีหลายทฤษฎีอย่างที่เราเคยบอกไปบ่อยๆหนังอัศวิน
อ่าฮะ ใช่แล้วเมื่อกี้เอาหนังอะไรมาให้ดู อ่ะผมชอบนะ
หนัง ผมชอบเพราะผมเป็นคนบ้าอัศวินหนังที่มันมีการรบมีสงครามยิ่งใหญ่แล้วก็มี
เฮ้ย เฮ้ยผมก็ชอบเหมือนกันเออ
ตอนท้ายมันมีสาวสวยๆไง
มันเป็นสูตรสำเร็จ
อัศวินจะต้องได้สาวสวยเนี่ยแหละที่ผมชอบมาก
<laughs> ต้องมี ต้องมี
ใช่ครับอัศวินที่เอามาให้ดูเมื่อกี้ผมว่าเป็นภาพตัวแทนของอัศวินยิ่งใหญ่ทั้งมวลเลยล่ะ
ครับ
King Arthur
ถูกต้องครับ
ใช่ครับถ้าเกิดว่าเราพูดถึงกษัตริย์ Arthur นะครับหรือเราพูดถึงคำว่าอัศวินเนี่ย
ใช่
สองภาพเนี่ยจะมาพร้อมๆกันเรียกได้ว่าเป็นอัศวินเบอร์ต้นเลยที่คนทั้งโลกต้องนึกถึง
ใช่แล้วแทนกันได้ด้วยคือ Arthur นี่เป็นเหมือนอุดมคติของคนที่จะเป็นอัศวินพูดง่ายว่าถ้าคุณเป็นอัศวินเนี่ยคุณต้องให้ได้อย่าง
อืม
Arthur
แต่ว่าหลังจากดูหนังเกี่ยวกับ Arthur หรือว่าอ่านหนังสือเรื่องแต่งซึ่งเกี่ยวกับ Arthur มาเยอะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ซึ่งมันก็จะมีพล็อตที่แตกต่างกันไปเนี่ยเพราะไม่มีคำถามหนึ่งก็คือว่า
อือหือ
Arthur จริงๆแล้วมีตัวตนจริงหรือเปล่า
ตอบคำถามนี้ก่อน Arthur เนี่ยจะว่าไปแล้วในเรื่องราวของ
อืม
Arthur ทั้งหมดเนี่ยมันส่วนที่น่าจะเป็นความจริงว่ามีตัวตนจริงๆไหมเนี่ยมีอยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลืออีก
อืม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นเรื่องแต่ง
โอเค
อันนี้ไม่แปลกสำหรับตำนานที่มันมีมานานแล้วเนี่ย
อืม อืม อือฮึ
ว่ากันว่า Arthur เนี่ยน่าจะเป็นคนจริงๆเป็นผู้นำชนเผ่าเผ่าหนึ่งที่อยู่ในเกาะบริเตนก็คืออังกฤษปัจจุบันเนี่ยซึ่งรวบรวมผู้คนขึ้นมาต่อสู้กับผู้รุกรานซึ่งเป็นชนเผ่าแซกซอนหรือแองโกลแซกซอน
อืม แองโกลแซกซอนก็
ในช่วงราวๆศตวรรษที่ห้าศตวรรษที่หกคศห้าร้อย หกร้อยแต่พวกนี้น่าจะมีการลุกขึ้นมาเพื่อที่จะปกป้องดังนั้นเนี่ยเมื่อสามารถที่จะปกป้องได้เขาก็เลยกลายเป็นผู้นำแล้วก็กลายเป็นตำนานขึ้นมา
อืม อืม น่าจะเป็นเรื่องของกลุ่มชุมชนเล็กๆมาก่อนนะ
ใช่ใช่
ยุคนั้นก็จะแบ่งเป็นแคว้นๆเป็นก๊กๆเป็นเหล่าๆใช่ไหมครับมีการรบรากันทีนี้พอดังขึ้นมาก็น่าจะมีการแต่งเสริมเติมแต่งเข้าไปเพราะว่า
ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ ใช่และเป็นตำนานที่คนอังกฤษไม่ใช่แต่คนอังกฤษนะคนยุโรปหลายๆประเทศนี้รู้จักกันดีแล้วก็เชื่อว่าคนในโลกนี้ทุกวันนี้เนี่ยก็ยังรู้จัก Arthur ผ่านสื่อหนังสือผ่านนิทานนิยายละครรวมถึงหนังด้วยนะ
อืม ภาพที่ผมนึกถึง King Arthur เนี่ยมีมีสองสามอันชัดเจนแล้วนะอันนี้คือดาบเอ็กซ์คาลิเบอร์
เออ อืม ใช่
อันที่สองคืออัศวินโต๊ะกลม
ใช่
อันที่สามก็แลนสล็อต
อ๋ออันนี้
เราเราจะต้องจำสามอันนี้เลย
เด็ดเลยนะโดยสุดท้ายเนี่ยเออ
ใช่ใช่ว่ากันที่ Excalibur ก่อนได้ไหมฮะ
อ่ะโอเค Excalibur เนี่ยเป็นดาบที่เชื่อกันว่าเป็นดาบที่มีอิทธิฤทธิ์ใครเป็นผู้ครอบครองได้จะสามารถปราบได้ทั่วดินแดนตามตำนานว่าเมอร์ลินเนี่ยเป็นผู้พาพ่อของ Arthur ก็คือพระเจ้ายูเทอร์เพนเดกอนเนี่ยไปยังหนองน้ำแห่งหนึ่งเพื่อที่จะนำดาบนี้ขึ้นมาซึ่งวิญญาณที่รักษาดาบนี้อยู่ในหนองน้ำเนี่ยเขาเรียกว่า
อืม อืม อืม
Lady of the Lake Lady of the Lake เนี่ยนึกถึงภาพหลอนๆนิดนึงนะ
อื ม พวกแบบผีบึง
ผีบึงเอามีมือชูขึ้นมานะแล้วก็ถือดาบขึ้นมาเมอร์ลินก็เอาดาบนั้นมอบให้กับพ่อของ
เออ เอ อ่า
Arthur โดยมีข้อสัญญาว่าคุณได้ดาบแล้วแล้วคุณจะต้องพิทักษ์บ้านเมืองปกป้องประชาชนแต่ปรากฏว่าทำไม่ได้
อ่า ทำไม่สำเร็จ
ทำไม่สำเร็จก็เลยยึดดาบคืนเสร็จแล้วก็ไปปักไว้บนหินพร้อมทำจารึกไว้ว่าใครที่สามารถดึงดาบนี้ออกจากหินได้จะเป็นผู้ครอบครองดินแดนอังกฤษทั้งหมด
อ่า เมอร์ลินที่ว่าเนี่ยที่เอาดาบไปปักไว้บนหินเนี่ยก็คือพ่อมดเมอร์ลินตัวละครที่เราเห็นบ่อยๆในหนังนะใช่ไหม
ถูกต้อง ใช่ครับ เป็นทั้งเพื่อนและเป็นทั้งที่ปรึกษาของ Arthur นะ
มีความแบบเป็นจอมขมังเวทแล้วก็เป็น่นักทำนาย
ใช ถูกต้อง
ผู้เห็นอนาคต
ถูกต้องครับอ่าเมื่อ
ใช่ไหมฮะ
Arthur โตขึ้นเมอร์ลินก็มองเห็นแล้วว่า Arthur เนี่ยน่าจะเป็นคนที่ใช่ ก็เลยพาหนุ่มน้อย
อืมอืม
Arthur เนี่ยไปยังหินก้อนนั้นที่ริมบึงนั้น
อืม
ให้ Arthur ลองดึงดูซึ่งผลก็อย่างที่ทุกคนรู้กันก็คือว่า
อืม
Arthur สามารถดึงดาบ Excalibur ออกจากหินก้อนนั้นได้ จึงเป็นอาณัติสัญญาณบอกว่าผู้นี้แหละที่จะนำอังกฤษไปสู่ความสงบสุข
ถ้าเป็นซีนในหนังเนี่ยเราจะเห็นว่ามีอัศวินผู้กล้าทั้งหลายเนี่ยอยากจะดึงได้ไงเพราะรู้สึกว่าตัวเองอยากจะเป็นฮีโร่ไง
อ่าฮะ อ่า ใช่ใช่
ไม่มีใครดึงได้สักคนจนเด็กคนนี้มาดึง
นึกถึงหนังเทพเรื่องหนึ่งนะหนังหนังเทพไวๆเนี่ยที่เป็นเทพเหาะลงมาจากฟ้าเทพเจ้าธอร์นั่นนะอันนั้นก็จะมีคนพยายามไปดึงเหมือนกันมันลักษณะคล้ายๆกันอ่ะเออถ้าคุณไม่ใช่เจ้าของยังไงคุณก็เอาขึ้นมาไม่ได้
อ่าฮะ อ่า อ่า ใช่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  ถ้าคุณไม่ใช่คนที่ถูกทำนายเอาไว้ใช่ไหมถูกเลือกผู้ถูก่เลือก
ใช่ ใช อ่าฮะ
ก็ไม่มีทางทำได้ทีนี้ Arthur ก็ดึงขึ้นมา
จากนั้นก็เป็นผู้นำมีลูกน้อง
อ่าฮะ
ซึ่งพูดถึงตรงนี้เนี่ยเราจะต้องไปถึงจุดที่เรียกว่าอัศวินโต๊ะกลม
อ่าใช่ครับ
อ่าใช่
อัศวินโต๊ะกลมสิ่งที่ต้องคุยก็คือโต๊ะกลม
อ่าฮะ
คือผมเนี่ยดูหนังเก่าๆเยอะ
อ่าฮะ
ส่วนใหญ่นะถ้าเป็นเป็นเป็นโบราณกว่านั้นก็จะเป็นโต๊ะไม้ยาวๆใช่ไหมฮะโต๊ะสี่เหลี่ยม
อ่าฮะ ใช่
king ก็นั่งถ้าไม่ตรงหัวโต๊ะก็คือตรงกลางโต๊ะแต่วันหนึ่งมีอัศวินโต๊ะกลมมาเหตุผลมันคืออะไรครับ
ตรงกลางใช่ อือฮึ ทุกวันนี้เรายังเห็นโต๊ะกลมอยู่ใช่ไหมเวลาไปโต๊ะจีน
ผมเวลาไปทานอาหารจีน
<laughs> เรายังเห็นโต๊ะกลม
แล้วมันมีอะไร หมุนหมุนได้
ไม่มี หมุน ซึ่งซึ่งนั่นก็อาจจะไม่เกี่ยวกับอัศวินด้วยนะ
อาอา Arthur ไม่ได้คิดอันนี้ใช่ไหม
ถูกต้องไม่ได้คิด อาจจะบังเอิญตรงกัน
อ่า
แนวคิดเรื่องโต๊ะกลมเนี่ยด้วยความที่ว่ามันไม่มีหัวโต๊ะท้ายโต๊ะมันเน้นเรื่องของ equality คือความเท่าเทียมกัน
เท่าเทียม โอเค
ซึ่งแนวคิดแบบนี้เป็นแนวคิดที่ใหม่มากในเวลานั้น ถ้าเราเชื่อว่าในเวลานั้นมันมีความคิดเรื่องผู้นำผู้ตามอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แนวคิดเรื่องนี้สลายขั้วการเป็นผู้นำผู้ตามให้ทุกคนเสมอภาคกัน ว่ากันว่าโต๊ะกลมในเวลาต่อมาเนี่ยมันมีการสร้างโต๊ะกลมจริงๆ ในราวๆคศหนึ่งพันห้าร้อย
อืม
มีการทำโต๊ะกลมนี้ขึ้นมาจริงๆแล้วก็แถมกษัตริย์อังกฤษบางพระองค์เนี่ยมีการซ่อมแซมทาสีใหม่แล้วก็วาดรูปตัวเองลงไปบนโต๊ะนี้ด้วย
อืมฮึ
เพื่อที่จะบอกว่าข้าพเจ้าเนี่ยเป็นผู้สืบเชื้อสายมาจาก Arthur
ทั้งทั้งที่โจทย์คือความเท่าเทียม
ถูกต้อง
สุดท้ายใส่หน้าตัวเองลงไปบนโต๊ะ
ใส่หน้าเป็นเครื่องหมายการค้าว่าข้าพเจ้านี่คือลูกหลาน Arthur
เป็นเป็นโต๊ะของเราอืม
ถูกต้อง แล้วถ้าพูดถึงโต๊ะกลมเดี๋ยวก่อนจะไปถึงเรื่องอัศวินนะ
ครับ อ่าฮะ
มีอีกอันหนึ่งพูดถึงโต๊ะกลมแล้วมันต้องพูดถึงเก้าอี้ด้วย
เก้าอี้
มันจะมีเก้าอี้อีกตัวหนึ่งภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า dangerous chair แปลตรงตัวก็คือเก้าอี้อันตราย
เก้าอี้อันตรายถ้าแปลตรงๆไม่อันตรายยังไงฮะ
อ่า อันตรายยังไงรู้ไหมครับ นั่งลงไปแล้วถ้าคุณมีจิตใจทรยศคิดคดต่อบ้านเมือง เป็นคนที่จิตใจไม่บริสุทธิ์ไม่มีกู๊ดไมล์
อืม อืม
คุณจะตายทันที เก้าอี้นั้นจะรู้อ่านใจคนออก
อืม อ่าเป็นแบบว่าอสัจจะมรณะ
ถูกต้องถูกต้อง
<laughs> อะไรเงี้ยเหรอ
คุณนั่งคุณนั่งเก้าอี้ตัวนี้แล้วถ้าคุณจิตใจไม่บริสุทธิ์คุณตายทันที
เออ เออ
ตามตำนานเนี่ยนะฮะเขาว่าเมอร์ลินเนี่ยเป็นผู้สร้างเก้าอี้นี้ขึ้นมา
อืม
เพื่อที่จะใช้ทดสอบจิตใจของอัศวิน แล้วปรากฏว่าอย่างน้อยเนี่ยมีอยู่สองคนก็คือเซอร์กาเวนกับเซอร์แลนสล็อตนั่งผ่านไอ้ที่ไม่ผ่านเนี่ยก็ไม่รู้นะฮะว่าจะยังไง
อืม
ปกติเราจะพูดถึงว่าอัศวินโต๊ะกลมเนี่ยจะมีอยู่สิบสองคนใช่ไหม
ครับครับ
รวมทั้ง Arthur ด้วย
ใช่ใช่
อ่าซึ่งเป็นบุคคลที่เท่าเทียมกันเป็นเพื่อนกันสิบสองคน แต่คราวนี้เนี่ยบางตำนานก็ว่าสิบห้าคนบางตำนานว่ายี่สิบกว่าสามสิบกว่าบางทีทะลุขึ้นไปถึงร้อยกว่าก็มี
อืม อืม ร้อยคนมานั่งลุมโต๊ะกลมเนี่ยนะ
อันนี้ ฮะสนามบอลเล็ก <laughs> เอาจริงๆนะเนื่องจากว่าความมันเป็นตำนานไงมันก็เลยเกิดเติมชื่ออัศวินเซอร์นั่นเซอร์นี่คือมาเต็มไปหมดอย่างเงี้ยแต่หลักๆที่เราจะรู้จักกันก็จะมีเซอร์แลนสล็อตใช่ไหมซึ่งไปมีโรแมนติกกุ๊กกิ๊กอะไรกันกับพระนางกินเวียนะมีเซอร์กาเวนซึ่งจะเป็นคู่อริกับกรีนไนท์อัศวินสีเขียวอย่างเงี้ย
อ่า อ่า อือฮึ แลนสล็อตนะฮะ อ่า อือฮึอืม
มีเซอร์กาลาฮัตมีใครต่อใครอีกหลายคนอ่ะนะ
อืม อือฮึทีนี้เรื่องราวผมผมเข้าใจแล้วว่าเรื่องราวของ Arthur เนี่ยเป็นตำนานที่เขียนแต่งแล้วก็พร้อมเอาไปแปะตามจังหวะต่างๆของประวัติศาสตร์
ใช่ใช่ใช่
เพราะอย่างในหนัง Arthur บางเรื่องเนี่ยก็พูดถึงเกี่ยวกับโรมันเลยนะ
ใช่
เกี่ยวกับการที่ Arthur จะต้องปกป้องทายาทลับ
ใช่
ของอาณาจักรโรมันใช่ไหมฮะแล้วก็พาเดินทางมาซึ่งอันนี้คือเรื่อง
ใช่ ใช่ใช่
King Arthur ที่ไคลฟ์โอเวนเล่นใช่ไหมฮะแต่ว่าหนังบางเรื่องก็จะพูดถึง
ใช่ใช่
Arthur แบบเหมือนยุคโบราณไปกว่านั้นเลย
อาเก่าไปเลยคือมีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์มีคาถาอาคมอะไรอยู่ในนั้นเยอะแยะอย่างเงี้ยแต่ว่าผมชอบอยู่เรื่องหนึ่งนะเรื่อง
อืมอืม ครับ
First Knight
First Knight ริชาร์ดเกียร์เป็นเล่นเป็นแลนสล็อต
กับ ถูกต้องแล้วก็ชอนคอนเนอรี่
เป็น Arthur
ใช่มันเป็นอีกด้านหนึ่งของตำนานหนังเรื่องนี้จริงๆเนื้อหาไม่ได้อยู่ที่ Arthur นะเนื้อหาอยู่ที่แลนสล็อตกับกินเวียซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องอะไรที่ต้องไปดูกันเองแต่ผม
อืม เป็นหนังรักแบบว่าเอ่อเพื่อนรักคู่โห
ผมชอบนะเออ โอ้หักหักเหลี่ยมโหด
คนหนึงเป็นกษัตริย์แล้วอีกคนหนึงก็แอบชอบแฟนเพื่อนอะไรเงี้ยครับอืม
ใช่ใช่ใช่ซึ่งตรงนี้เนี่ยว่ากันว่านะฮะในตำนานเนี่ยก็มีบางตำนานที่พยายามจะแก้ข่าวให้กับแลนสล็อตบางตำนานก็ไปซ้ำเติม
อ่าฮะ
Arthur อะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่เขาจะว่ากันไปนะ
เอ้ยแล้ว แล้วผมจำได้ว่าหนังเรื่องเนี้ยมันเป็นน้ำลายอีกอันหนึงคือมันมีกระแสด้วย
เออ
มันมีกระแสเป็น feedback ลบกับริชาร์ดเกียร์
อ๋อ
เพราะว่าแฟนของแลนสล็อตและ Arthur จำนวนมากเนี่ยรู้สึกว่าริชาร์ดเกียร์ไม่เหมาะที่จะเป็นแลนสล็อตคือ
อ๋อแก่ไป
แก่ไปด้วยดูไม่สง่างามแล้วก็เป็นแบบเป็นฝรั่งหน้าตี๋อ่ะแต่ก็ถ้าดูริชาร์ดเกียร์จริงๆอ่ะข้างบนนี่เป็นเหมือนมองโกเลยแต่ข้างล่างเป็นเป็นฝรั่งตอนนี้มีกระแสต่อต้านเยอะแต่ว่าสุดท้ายแล้วหนังเรื่องนี้เป็นพล็อต
อ๋อใช่ ใช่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  อ่าฮะ เออ
Arthur ที่ค่อนข้าง mass นะครับ
เออใช่
อาจจะเป็นเพราะพลังดารา
ใช่
ทั้งของเกียร์เองแล้วก็ของคอนเนอรี่ค่อนข้างดังก็นี่คือกษัตริย์
ใช่ใช่ใช่
Arthur
ใช่
ที่เราเห็นกันก็แปลว่าคือตำนานที่มาจากบุคคลจริงนั่นแหละ
ใช่ คือจริงๆเนี่ยจะว่าไปแล้วเนี่ยมันมีอีกเรื่องหนึ่งที่ควรจะพูดถึงก็คือว่านอกจากดาบ
ครับ
Excalibur นอกจากโต๊ะกลมแล้วเนี่ย
อ่ะฮะ
อัศวินใน Arthur เนี่ยยังถูกโยงไปถึง Holy Grail
Holy Grail จอกศักดิ์สิทธิ์
จอกศักดิ์สิทธิ์ซึ่งว่ากันว่าพระเยซูคริสต์ทรงดื่มจากจอกนี้ในพระกยาหารมื้อสุดท้าย ในตำนานเนี่ยว่ากันว่าอัศวินหลายๆคนทีเดียวที่ไปตามหาจอกศักดิ์สิทธิ์ในนั้นก็มีแลนสล็อตด้วยมีเซอร์อีกหลายๆคนนะฮะแต่ปรากฏว่า
อืม อือฮึ อืมอืมอืม
ไม่มีใครเจอสักคนซึ่งจอกศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะฮะเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นอมตะเชื่อกันว่าใครที่ได้ดื่มน้ำจากจอกนี้คุณจะได้มีความเป็นอมตะ
อืม มันเหมือนเป็นสัญลักษณ์ของชีวิตเนาะเพราะว่าจอกเนี่ยมันก็หมายถึงมดลูกนะเอเอเอ
นะ ใช่ใช่ อ่ามันจะมีรูปร่างเป็นสัญลักษณ์อ่า
เป็นชายเป็นสัญลักษณ์ของเพศหญิงเป็นแหล่งกำเนิดชีวิต
ใช่ อ่าฮะ
ก็เลยก็คงมีพลังอมตะอยู่ในนั้น
ใช่ใช่
ไอ้ผมเคยดูอินเดียนาโจนส์ใช่ไหม
ถูกอ่านั่นแหละคืออินเดียนาโจนเนี่ยท้ายที่สุดก็หยิบเอาเรื่องนี้มาใช้
อ่า
ในฉากท้ายๆเรื่องเนี่ยอินเดียนาโจนเนี่ยไปเจออัศวิน
อสูรคนหนึ่งที่เฝ้าจอกศักดิ์สิทธิ์เอาไว้
อัศวินเฒ่าที่เฝ้าจอกศักดิ์สิทธิ์เอาไว้ไไม่รู้ในเรื่องไม่ได้บอกว่าใคร
ใช่
แต่คนเดาก็เดากันว่านั่นคือแลนสล็อต
อือฮึอืม
อายุเท่าไหร่หกร้อยเจ็ดร้อยปีแล้วมั้ง
อืมอืมอืม
นั่งเฝ้าอยู่ แต่มันมีเรื่องต่อว่า อันนี้ในตำนานนะ
อ่าในตำนาน
แลนสล็อตกลับจากหาจอกซึ่งไม่เจอแล้วเนี่ย
อ่าฮะ
กลับมาก็บังเอิญว่า Arthur ตอนนั้นอาจจะไปเที่ยวหรือไปทำธุระอะไรที่ไหนแลนสล็อตกลับมาก็มากุ๊กกิ๊กอะไรกับพระนางกินเวีย เรื่องนี้ก็จริงๆเนี่ยมันควรจะเป็นเรื่องลับ แต่ท้ายที่สุดความลับก็ไม่มีในโลก
อืมอืม
มีอัศวินคนหนึ่งไปเจอเข้าไปรู้เรื่องนี้เข้าแล้วก็เอามาบอกกับ Arthur ท้ายที่สุดก็เลยแตกคอกัน มันจะมีอัศวินบางพวกยังภักดีต่อ Arthur แล้วก็จะมีอัศวินอีกบางพวกที่แยกตัวออกมาเข้ากับลานสล็อตเกิดการรบพุ่งกันท้ายที่สุด Arthur ก็ด้วยความตรอมใจว่าเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดซะแล้วเนี่ย
เพื่อนรัก เพื่อนรักและเมียรักอ่า
อ่าตรอมใจจนใกล้จะตายแล้วนะฮะ Arthur เอาดาบนั้นนะมอบให้กับอัศวินอีกคนหนึ่งที่ยังรอดชีวิตอยู่ ให้เอาดาบนั้นไปไว้ที่บึงนั้นเหมือนเดิม
อ่า
ไปมอบให้กับ Lady of the Lake ก็จะกลายเป็นการจบตำนานดาบเอ็กคาลิเบอร์แต่มันยังไม่จบแค่นั้นบางตำนานก็ว่า
เลเดีย อ่าฮะ
Arthur ถูกฝัง บางตำนานก็ว่า Arthur ถูกเอาศพลอยแพไปแต่มันจะมีตำนานหนึ่งที่บอกว่าเขาถูกฝังอยู่รอคอยวันที่จะกลับขึ้นมา
ครับ
สร้างสันติสุขให้กับอังกฤษอีกครั้งหนึ่ง
ทีนี้พอยุคหลังๆเนี่ยดูหนังเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีอัศวินละ
อือหือ
มันก็กลายเป็นซุปเปอร์ฮีโร่เป็นมดแดงมดเอ็กเป็นหุ่นยนต์ต่างๆแล้วไง
คือคือ อุดมคอุดมคติของการภักดีเนี่ยอัศวินต้องภักดีต่อพระเจ้า อัศวินต้องภักดีต่อผู้เป็นเจ้านายและอัศวินต้องเป็นสุภาพบุรุษต่อผู้หญิงสูงศักดิ์หรือต่ออะไรต่อมีอะไร
ครับ เป็นเจน t เ l แมนที่ดูแล gentle lady ใช่ไหมครับอืม
ใช่ ใช่ใช่ ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเมื่อเวลาเปลี่ยนไปอุดมคติพวกนี้มันก็เปลี่ยนไปด้วย อาจจะไปปกป้องชาติบ้านเมืองปกป้องโลกอะไรเหมือนอย่างที่พวกฮีโร่เขาชอบทำกันนะนะเออ
อืมอืมอืม ครับผมแต่นั่นก็คือสิ่งเดียวกัน
ใช่
เรียกได้ว่าบทบาทของอัศวินเนี่ยผมมองแบบนี้เลยนะมันเป็นบทที่ยังมีอยู่เสมอในอุดมคติที่คนเราต้องการ
ฮะ ใช่
ไม่ว่าจะออกมาในรูปแบบไหนก็ตามแต่ยุคโบราณเนี่ยก็อาจจะออกมาแบบอัศวินแบบ
เออฮะ
Arthur
ครับ
ถือดาบ
เออ
มีคำทำนายมีพ่อมดมีเรื่องราวต่างๆก่อนหน้านั้นมีไปถึงสู้กับมังกรอะไรอย่างนี้ด้วยซ้ำตำนานอัศวินจะเป็นอย่างนั้นแต่ยุคปัจจุบันเนี่ยอุดมคตินี้ยังอยู่เรายังต้องการอัศวินอยู่แต่เขาอาจจะมาในรูปแบบอื่น
ใช่ใช่ แน่นอนใช่ใช่ อือฮึ ใช่ครับ ใช่
ก็ไม่แน่นะถ้าเกิดเวลาผ่านไปเยอะๆนะครับผ่านไปสักห้าร้อยหกร้อยปีหรือพันปีเนี่ยคนอาจจะกลับมาเล่าเรื่องไอรอนแมน
ถูกต้อง
แบบแบบเราเล่าเรื่อง Arthur ก็ได้นะ
ถูกต้องเขาเรียกว่าทำใหม่ไง
ทุกอ่า
รีเมคเข้ามันก็จะกลายเป็นเรื่องใหม่ขึ้นมาตีความใหม่ให้มีความเป็นคนมากขึ้นให้มีรักโลภโกรธหลง
ใช่ แล้วก็จะขลังขึ้นไปเอง
เออใช่
ครับผมวันนี้เราคุยเรื่องอัศวินกับ Gypsy World นะครับ King Arthur ซึ่งเราคุยกันว่าเป็นตำนานหรือว่าเป็นตัวตนจริงๆ
ใช่ครับ ใช่
ซึ่งก็สรุปได้ว่าเป็นทั้งสองอย่าง
ใช่
แต่สิ่งที่เราสนใจก็คืออุดมคตินั้นยังต้องการอยู่เสมอทุกกาลเวลาทุกสังคม
ใช่
ครับผมอุดมคติของอัศวิน
สำหรับความเป็นสุภาพบุรุษแบบอัศวินที่ยังคงมีอยู่
ครับผม ยังต้องการคน่แบบนั้นหรือว่าผู้ชายแบบนั้นอยู่เสมอช่วงนี้ก็น่าจะเป็นช่วงที่ใกล้สิ่งที่เรียกว่างานมหกรรมหนังสือแห่งชาติละ
ใช ใช่ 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 โอ้สิบสามถึงยี่สิบสี่ตุลาโอ้โหพลาดไม่ได้เลยนะ
ตุลาคมครับผม พลาดไม่ได้รายการ Gypsy World ของเราเนี่ยไม่ได้จะไปถ่ายที่นั่นนะ
อ่า ไม่แน่นะ
เอ้ยไม่แน่ไม่แน่ไปลองถ่ายดูไหม
เออถ้า ถ้าท่านผู้ชมสนใจเนี่ยลองคอมเมนต์มาสิว่าอยากให้เราไปจัดยิปซีเวิลด์ที่งานมหกรรมหนังสือไหมอยากฟังเรื่องอะไรไหมไม่แน่นะเผื่อเข้าตาท่านผู้มีอำนาจเราอาจจะได้ไปนั่งคุยกับท่านที่งานก็ได้นะ
อ่า อะไรยังไงไหม โอเคครับรายการเราจะไปถ่ายหรือเปล่าเนี่ยยังไม่แน่ใจบูธของสำนักพิมพ์ยิปซีไปเปิดแน่นอน
เออ แน่นอน ใช่
เสียงดังฟังชัด
โอ้โห
ใหญ่โตแล้วก็เต็มไปด้วยหนังสือประวัติศาสตร์แน่นอนครับ
ตลอดวันงานรับรองว่าไม่พลาดท่านไปแล้วจะได้ความอิ่มเอมกับหนังสือของเราแน่นอนครับ
ครับผมโอเคครับแล้วก็สำหรับยิปซีเวิลด์ในวันนี้ก็คงจบแต่เพียงเท่านี้ด้วยเรื่องของ
อืม ใช่
King Arthur
ครับ
อัศวินในอุดมคติของหลายๆคนแล้วกันนะครับ
ใช่ใช่
พบกันใหม่เมื่อประวัติศาสตร์ต้องการสวัสดีครับ
ประวัติศาสตร์ต้องการ สวัสดีครับ
Merlin would take Arthur to an enchanted lake. A lady with an outstretched hand would save the land, so the legend goes. Excalibur, the magic sword.